สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงอวตารใน Facebook คืออะไรมีคนถามมา อวตารใน Facebook คืออะไร เอาไว้ทำอะไรนะ อันเนี้ยต้องบอกว่าพี่เข้าไปดูก่อนมาเข้าไปดูเวลาเราเข้าไปดูใน Facebook เนี่ยนะพี่นะเมื่อเข้ามาใน Facebook แล้วพี่ไปกดตรงไอ้ตรงขีด3ขีดมุมบนด้านขวาเนี่ย พี่จะเห็นคำว่าอวตาร ถ้าไม่เห็นเลื่อนลงมาข้างล่างสักหน่อยหนึ่งพี่นะเลื่อนลงมามันก็จะมีคำว่าดูเพิ่มเติม กดดูเพิ่มเติมลงไปเนี่ยมันจะมีของเพิ่มแล้วมันก็จะอยู่ข้างล่างๆหน่อยมันเป็นอวตารอวตารมีไว้ทำอะไรแปลว่าอะไรดีกว่า เคยดูหนังเรื่องอวตารไหม มันเป็นมนุษย์ตัวสีฟ้าๆอะไรเงี้ยเข้าไปในอีกโลกหนึ่งอะไรงั้นน่ะ เขาจะมีความหมายว่าพี่อวตารตัวพี่เองอ่ะ ไปเป็นสติกเกอร์ ง่ายๆก็คือพี่เป็นสติกเกอร์เอาตัวพี่ไปเป็นสติกเกอร์พี่ไปสร้างสติกเกอร์ไปสร้างตัวเองในโลกอินเทอร์เน็ตในโลกคอมพิวเตอร์ในโลกอวตารอะไรสักอย่างหนึ่งนะพี่นะแต่มันไม่มี ตัวสีฟ้า มันไม่มีตัวสีฟ้าเหมือนในอวตารนะบอกก่อน นะแล้วมันใช้งานยังไงอ่ะ เวลาเราใช้งานนะพี่นะเรากดเข้าไปใช้ใน Facebook เนี่ยเวลาเราส่งข้อความอ่ะ เอาเดี๋ยว Messenger ดีกว่ามาเอา Messenger ดีกว่า เวลาใช้ Facebook เราใช้ Messenger ดีกว่าMessenger ผมหายไปไหนเนี่ยไม่ค่อยได้ จิ้มไม่ค่อยได้จิ้มบ้างไหมเนี่ยไม่ขึ้นข้างบนเลย พูดเป็นเล่น ไม่อยู่นี่เหรอโอ้ยกลุ้มใจจริงๆเลยมาเข้าไปใน Messenger ของ Facebook เขาเนี่ยนะพี่นะมา เมื่อเข้าไปใน Facebook แล้วเนี่ยเราก็เลือกเอาสักอันหนึ่งก็ได้ แล้วเราก็เลือก กดเนี่ยไอตรงแชทเนี่ยนะพี่นะ แล้วพี่ก็ไปกดไอตรงไอ้กลมๆรูปสติกเกอร์ตรงเนี้ยเนี่ยนี่ แล้วพี่ก็ไปกดไอตรงเนี้ยเดี๋ยวนี้มันทำไมมันยากอย่างนี้ก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปจัดใหม่ก็แบบเนี้ยอ้าวกดไอตัวเนี้ยไอตัวติ๊กเกอร์เนี่ยนะพี่นี่กดตรงติ๊กเกอร์เนี่ย ในสติ๊กเกอร์เนี่ยมันจะมีเนี่ยอวตารพี่โผล่ขึ้นมาเหมือนพี่เป็นคนสร้าง พี่เป็นคนสร้างอวตาร ตัวละครก็จะคือตัวละครขึ้นมาตัวติ๊กเกอร์ขึ้นมาแต่ว่าไอ้รูปแบบหัวเราะเอยร้องไห้เอยอะไรพวกเนี้ยเขาทำให้พี่ไม่ได้ทำเองหรอก ไม่ได้สร้างติ๊กเกอร์เองทุกอย่างแค่สร้าง ลักษณะของตัวคนที่พี่ต้องการอันนี้ลองสร้างขึ้นมาก็ตัวสีดำๆหัวสีฟ้าๆอะไรประมาณอย่างนั้นนะพี่นะในติ๊กเกอร์ตรงนี้มันมีติ๊กเกอร์อะไรพี่ใช้หลายๆอย่างเนี่ยรูดไปเรื่อยๆมันจะมีเนี่ยติ๊กเกอร์อะไรที่พี่โหลดมานะแต่ไอ้เนี่ยมันเป็น สติ๊กเกอร์ที่พี่สร้างด้วยตัวพี่เองคล้ายๆอวตารอะไรอย่างนั้นนะนะเนี่ยมันมีโอ้เยอะเหมือนกันนะสติ๊กเกอร์ที่ให้มานี่เต็มไปหมดเลยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ต้องไปลองเล่นดูอ่ะมันจะเยอะกว่าสติ๊กเกอร์รูปแบบอื่นคือสติ๊กเกอร์รูปแบบอื่นเนี่ยเวลารูดดูเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ ไม่กี่อันน่ะเนี่ยมีรูอยู่แค่เนี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าไอ้สติ๊กเกอร์อวตารเนี่ยเหมือนรูดดูเนี่ยรูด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  ก็เยอะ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 มากอ่ะเราเรียกว่าเยอะมากดีกว่าอันนี้ก็เป็นสติ๊กเกอร์ อวตาร คำถามที่ว่าอวตารคืออะไรก็คือคุณเป็นคนสร้างสติ๊กเกอร์อวตารก็แค่นั้นแหละ นะพูดให้มันดูดี พูดให้มันดูดี ก็เอามาฝากกันประมาณนี้สำหรับคำตอบแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ